กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วเลยครับคุณผู้ชม ภายหลังฐากูรตะเภาพงศ์อดีตแฟนหนุ่มของพิธีกรสาวชื่อดังอย่างเป๊กกี้ศรีธัญญาได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงประเด็นเลิกราพร้อมกับมีการไล่ไทม์ไลน์กันชัดๆเพราะเจ้าตัวโดนทัวร์ลงหนักหลังเปิดตัวหวานใจคนใหม่จนล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากสาวเป๊กกี้อดีตหวานใจออกมางานนี้บอกเลยมีคนสะดุ้งแรงมากเพราะมีนรกเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่คนให้ความสนใจเมื่อคู่รักต่างวัยอย่างเป๊กกี้ศรีธัญญาและฐากูรตะเภาพงศ์ได้ประกาศยุติสถานะความสัมพันธ์ไปเมื่อปลายปี 2566 และตัวฐากูรเองก็ได้ move on มีรักใหม่แล้วโดยเจ้าตัวได้เผยภาพคู่กับแฟนสาวพร้อมกับออกมาปกป้องฝ่ายหญิงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยุติความสัมพันธ์กับสาวเป๊กกี้แต่อย่างใดซึ่งประเด็นดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตจำนวนมากจนต่อมาฐากูรก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงประเด็นดังกล่าวบอกว่าตนเองได้จบความสัมพันธ์กับเป๊กกี้อดีตภรรยาไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ก็ได้มีการขอกันว่าขอให้จบกันไปแบบเงียบๆต่างคนต่างไปและก็เป็นทางเป๊กกี้เองที่ได้ออกมาประกาศเลิกลากันเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2566 จากนั้นตนก็ได้มีแฟนใหม่เมื่อประมาณมกราคมซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆและได้จบความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาถาวรแล้วก่อนที่ผมจะไปเจอคนใหม่เคยประกาศไปรอบหนึ่งแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการยุติความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับเป๊กกี้ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาที่คบกันพยายามทำเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายมันไปกันไม่ได้ก็ต้องยอมรับมันตอนนี้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่มีครอบครัวใหม่แล้วส่วนประเด็นที่มีคนมาถามว่าไปให้เขาเลี้ยงหรือไปเกาะเขาถ้ามีคนรู้จักตนจริงๆจะรู้ว่าที่ผ่านมาตนเองมีหน้าที่ในส่วนไหนบ้าง และล่าสุดครับคุณผู้ชมกับแคปชั่นไฟลุกท่วมตัวมากเมื่อแม่เป๊กกี้ศรีธัญญาของเราโพสต์คลิปนั่งสวยๆเชิดๆพร้อมกับแคปชั่นเด็ดๆระบุว่าเก็บแฟนเก่าไว้ในใจเก็บแฟนใหม่ไว้ในอกเพราะว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจงานนี้ได้แต่ร้องอุ๊ยเสียงพี่หนุ่มกรรชัยเพราะแคปชั่นมันเลิศมากค่ะแม่ส่วนจะมีใครสะดุ้งบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้อุณหภูมิที่ว่าร้อนแรงก็ไม่ร้อนเท่ากับแคปชั่นนี้เยี่ยวแตกมาก